แชมป์ ชนาธิป เรียนรู้อาชีพ AQUARIST พร้อมให้อาหารสัตว์ทะเลแบบใกล้ชิดครั้งแรก แม้จะมีดีกรีเป็นถึงครูสอนดำน้ำแถมยังมีโอกาสไปดำน้ำกลางทะเลอยู่บ่อยๆ แต่ถือเป็นครั้งแรกที่พระเอกหนุ่มกล้ามแน่น แชมป์ ชนาธิป ได้ลองมาเปิดประสบการณ์ให้อาหารสัตว์ทะเลชนิดที่ใกล้ชิดขั้นสุด กับการมาเรียนรู้อาชีพ AQUARIST หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสัตว์ทะเล ในรายการ Job Star กว่าจะเป็นกับเหล่า AQUARIST ตัวจริง ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสนจังหวัดชลบุรี ซึ่งทำเอา แชมป์ถึงกับออกปากว่าตื่นเต้นแบบสุดๆ แถมพี่ๆ AQUARIST มืออาชีพยังให้ความรู้เกี่ยวกับความน่าสนใจของอาชีพนี้ที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก และยังได้ความรู้เกี่ยววิถีชีวิตของสัตว์ใต้ทะเลอีกมากมาย โดยแชมป์ ชนาธิป เผยว่า ผมเป็นคนที่ไปดำน้ำอยู่ตลอดและเป็นครูสอนดำน้ำแบบฟรีดิฟวิ่งด้วย แต่ผมไม่เคยใกล้ชิดกับสัตว์ทะเลขนาดนี้และไม่เคยให้อาหารสัตว์ทะเลมาก่อน วันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ผมได้ใกล้ชิดกับ ปลากระเบนเยอะขนาดนี้ครับ มีทั้งปลากระเบนนกปลากระเบนเสือดาว ปลากระเบนหางขาวแล้วก็ยังมีปลาหมอทะเลปลาช่อนทะเล และอีกมากมายคือน้องเขามารับอาหารที่เราให้จากมือเราเลย รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเวลาปลากระเบนเขากินอาหารเป็นอย่างไรแถมได้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ทะเลมากขึ้นด้วย ได้รู้ว่าเขาดูแลสัตว์ทะเลกันอย่างไร ป้อนอาหารแบบไหนมีวิถีชีวิตอยู่ในอควาเรียมอย่างไรบ้าง ตอนแรกผมคิดว่าอาชีพ AQUARIST หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสัตว์ทะเล แค่ดำน้ำเป็นและแค่มาเรียนต่อยอดเพิ่มเติมก็มาทำอาชีพ AQUARIST ได้ แต่ความจริงต้องเรียนจบปริญญาตรีด้านนี้โดยเฉพาะหรือคณะที่เกี่ยวกับการประมง แล้วค่อยมาเรียนต่อยอดเพื่อมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะครับ ชนาธิป โพทองคำ เกิดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อเล่นแชมป์เป็นนักแสดงชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเป็นที่รู้จักกับบทบาทไตรทศจากละครเรื่องระเริงไฟและบทบาทอาตงจากละครเรื่องกรงกรรม ชนาธิป โพทองคำ จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ภาควิชาวิศวกรรมเคมี ชนาธิป เริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการเข้าร่วมประกวดโครงการ Yaris The พี อาร์ อี เอส อี เอ็น ที อี อาร์ สองพันสิบสี่ ค้นหาคนที่ใช่ในสไตล์ที่เป็นคุณ ฝ่าด่านผู้ประกวดกว่า หกพัน คน จนสามารถคว้าตำแหน่งผู้ชนะเลิศ ได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ในภาพยนตร์โฆษณา โตโยต้ายาริสช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แชมป์มีโอกาสได้รับเลือกให้เล่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลง ที่รักของแอนทิติมาในโปรเจกต์พิเศษ The Lady รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงแสดงร่วมกับวรรณรสสนธิชัยและอลิสทอย สำหรับผลงานละครเรื่องแรกในซีรีส์เลือดมังกร แรดโดยแชมป์รับบทเป็นกฤษพระรองของเรื่องคู่กับณัฐนิชา ดังวัฒนาวนิชต่อมาผู้จัดการภักดีวิจิตรให้ชนาธิปรับบทพระเอกครั้งแรกโดยรับบทคัมภีร์ประกบคู่นางเอกลักนาราเปี้ยทาเป็นหนึ่งในคู่สามพระนางในละครเรื่องสงครามเพลงที่หนุ่มกันรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์เรื่องแรกเช่นกัน